ตอนนี้ใครจะเป็นคนหาใคร
อ่ะ
สวัสดีครับทุกคน
จะเป็นคนซ่อน
อ่ะ กินก่อนดิ
กินข้าวกัน
อยากกินนิดเดียวอ่ะ
ขอยุข้าว
ทุกคน กินข้าวกันหรือยังพี่นายกินข้าวยัง
เฮลใกล้มาแล้ว
เยว หนูวางโทรศัพท์ก่อนดิลูกกินก่อนหิวไม่ใช่หรอ ฮัลโหลเยวเว้ย อ่ะเอาอะไร
เอามาเก็ต
มาเก็ต นักเก็ตมีที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเป็นไฟ
มีเฟรนช์ฟรายด้วย
ก็พี่สีป้าไม่พูดมาเก็ต
เอ้า
นี่ไงเป็นไฟนี่ไง
ก็หนูไม่ได้บอกว่าเขาจะเอาเฟรนช์ฟรายหรือเปล่า
อืม
มีแต่ไก่อันนี้
เราเยอะจังเลยพี่ไม้อยู่ตรงนี้
อืม
เอาแต่อันนี้
อร่อยมาก
คือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าสมมติเจ๊โดนจับได้ใช่ปะเจ๊จะกลายเป็นคนหาด้วยฉะนั้นมันจะคนหาทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ
กินกับซอสใช่ไหม
โอเคไม่เป็นไรหรอกฉันว่าตรงนี้พวกเราเนียนอยู่เนาะพี่ไหมเนาะ
ทุกคนฝากต่อแชร์มาให้กันได้นะตอนนี้ยังไม่มีนางฟ้าเปิดให้กันเลย
เราค่อยๆขยับไหม
นี่ผมเป็นลูก ดอกแก้วจริงไหมเนี่ย
ชอบแก้วนะ ร้องไห้แหละ
จะเนียนเลยอยู่ในสาวสภาพเลยดีกว่าไม่ดิเราเนียนจัดเฮ้ยมันมาแล้วมันจะมาแล้ว
เยว เยวหมดมือยัง เยว เยว
ติดตามก่อน
ทุกคนที่อยู่ฝั่งเดียวกันหมดเลยนะเยว
ไม่ได้ยินไหนเนี่ยมันอยู่ไหนมันไม่เห็นแล้วมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยมันอยู่ข้างหลังนั่นมันอยู่ข้างหลังเตียงไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วไปแล้วไง มันอยู่ตรงไหน
เนี่ยไม่ค่อยหันเลย
ดูสับไง
กินข้าว
พี่ชายสวัสดีครับ
ไรไม่เด้งเหรอเดี๋ยวลงขึ้นไป
พี่เด้งปะ
บัก คนดูมีอยู่12 คน
น่าจะมีขาตั้งกล้องนะ แค่แปดอะ อยากวางนะ
มาเป็นคนหาด้วยกันสิจ๊ะ ทำไมตัวเองตายแล้วต้องฆ่าคนอื่นด้วยอ่ะ เฮ้ยเอาที่ซ่อนของพี่ไม้
อ่อนเยอะป่ะ
มาแล้วพี่ไม้
ฮะ ข้างขวาอ่อนเยอะป่ะ
ทำเยอะ
เดี๋ยวระวังน้ำหกนะ
ไม่กินแล้วเหรอ
ช่องกลางไงไหมช่องกลางไหม
เหลือคนหาอีกสอง
เหลือแค่26
จาก32ป่ะ33
ไก่จ้า ร้องก่อนได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่อยู่ไหน
ไก่อยู่ไหน
ไฟโจขึ้นนะ
ครับ แค่ตัน ไม่มีผลนะ
ทีมคนโสดก็เป็นฝ่ายชนะ
ยกเครื่องเหรอ
ลุงบอกว่า ถ้ามันขึ้นอีกรอบก็คือแคทตัน เมื่อวันนั้นลบโค้ดไปแล้วไงรอบ
คืออะไรอะพี่ มันเกี่ยวกับอะไรอะไรแค่
แคทคืออะไรวะฟุ๊ก ฮะ